แล้วก็ที่ต่อเนื่องกับภัยธรรมชาตินะครับ แต่ว่าเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์นะครับก็ตอนนี้เราเจอปัญหา
ค่ะ
PM 2.5 หนักมากในทุกๆ ปีนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางกรมควบคุมมลพิษนะครับ มีแนวคิดก็คือจะไปควบคุมรถยนต์ดีเซลนะครับที่ใช้งานมากกว่า 20 ปีเนี่ย ตอนนี้แนวคิดก็คือจะมีการเพิ่มความถี่ในการตรวจสภาพรถนะครับ จากเดิมเนี่ยปีละ 1 ครั้งอย่างที่เราทราบกัน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใช้รถ 20 ปีเป็นรถดีเซลเนี่ยจะเพิ่มอีก 1 ครั้งเป็น 2 ครั้งนะครับ ก็คือ 6 เดือนตรวจสภาพที 6 เดือนตรวจสภาพทีนะครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ขั้นตอนยังอยู่เรื่องของการรับฟังความคิดเห็นอยู่นะครับ ก็หลังจากทุกหน่วยงานนะครับพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของ PM 2.5 นะครับทางกรมควบคุมมลพิษนะครับ โดยทางท่านอธิบดีปริยพรสุวรรณเกตท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับ ก็ได้นำเป็นข้อมูลล่าสุดนะครับ เรื่องของสาเหตุการเกิดฝุ่น PM 2.5 แล้วก็มีการออกแบบมาตรการแก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็พุ่งเป้าไปที่สาเหตุจากการเกิดฝุ่น จากการเผาไหม้เรื่องของการจราจรที่ติดขัดเป็นเวลานาน แล้วก็ตอนนี้ล็อกเป้าอีกหนึ่งสาเหตุ ก็คือเรื่องของรถยนต์ดีเซลที่มีอายุการใช้งาน 20 ปี ทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวเลขกันนิดนึงนะครับ ตัวของปัญหา PM 2.5 ถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยต้นตอสูงที่สุดมาจากภาคการขนส่งทางบกนะครับมากที่สุดเนี่ย 51% เรื่องของภาคอุตสาหกรรม 21% เรื่องของภาคครัวเรือนเนี่ย 10% แล้วก็เรื่องของการเผาในที่โล่งเพียงแค่ 6% เท่านั้นนะครับ แล้วก็อื่นๆเนี่ยบวกเข้าไปด้วยอีก 12% โดยรถบรรทุกรถปิกอัพนะครับปล่อยฝุ่นละออง PM 2.5 สูงที่สุดในสัดส่วนถึง 44%แล้วก็รถยนต์ที่มีอายุการใช้งานมากกว่า 20 ปีขึ้นไป ก็มีค่าฝุ่น PM 2.5 มากเช่นเดียวกัน เนื่องจากไม่มีเทคโนโลยีควบคุม หรือว่าการลดปริมาณฝุ่นละอองเทียบกับรถยนต์ใหม่ๆนะครับ ทีนี้เนี่ยเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหานะครับ ก็มีแนวคิดเรื่องของการพิจารณามาตรการเพิ่มความถี่ในการตรวจสอบสภาพรถยนต์ประจำปีสำหรับรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็มีอายุการใช้งาน 20 ปีขึ้นไปเนี่ยจากเดิมที่คุ้นชินกันนะครับ จะมีการตรวจสภาพรถเนี่ยแล้วก็เราต้องไปต่อทะเบียนต่อภาษีเนี่ยปีละ 1 ครั้ง แต่ตอนนี้มีแนวคิดใหม่ บอกว่าถ้าเกิดว่ารถ 20 ปีเข้าเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยแล้วก็เป็นดีเซลด้วยเนี่ยจะต้องตรวจสภาพรถเนี่ยอย่างน้อย 2 ครั้งต่อปี หรือว่าทุกๆ 6 เดือนด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้แล้วเนี่ยเชื่อว่ารถยนต์ลักษณะแบบนี้เนี่ยน่าจะมีการบำรุงสภาพรถที่ดีขึ้น ซึ่งตอนนี้นะครับขั้นตอนอยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถร่วมรับฟังความคิดเห็น ร่วมเสนอแนวคิดเห็นได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของกรมควบคุมมลพิษนะครับ จะมีแบบฟอร์มอยู่ แล้วก็จะเปิดรับฟังความคิดเห็นจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนี้นะครับ